ถ้าไม่อยากมีตกขาวให้ทำ6อย่างนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่นัจจี้ก่อนเขียนถามใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ ข้อแรกเลยค่ะ เราต้องสังเกตความปกติของตกขาวเรา ทุกคนสามารถมีตกขาวได้ทุกๆวันโดยที่ไม่ได้ผิดปกติใดๆนะคะ เพราะมันเป็นสารคัดหลั่งที่มาจากช่องคลอด สังเกตสีกลิ่นและปริมาณ ถ้ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงแปลว่าคุณเริ่มผิดปกติแล้ว ข้อ 2 ค่ะ ให้คุณรักษาความสะอาดของจิมิโกะคุณเนี่ยให้อย่างถูกต้อง ใครจะใช้น้ำเปล่า ใครจะใช้น้ำยาทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น อันนี้เอาที่คุณสบายใจ พี่นัจจี้พูดเสมอว่าสิ่งที่ใช้ล้างยังสำคัญไม่เท่ากับวิธีการล้างที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ห้ามสวนล้างช่องคลอดนะคะ หรือการที่ฉีดน้ำด้วยสายชำระเข้าไปแรงๆค่ะ ไม่ปล่อยให้จิมิโกะคุณอับชื้นนะคะ เช็ดทำให้แห้งอยู่เสมอนะ โดยเฉพาะหลังทำภารกิจเสร็จค่ะ ให้ใส่ชุดชั้นในที่สะอาด ระบายอากาศดี ไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดชั้นในบ่อยๆ 3 ถึง 4 เดือนเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนเซตใหม่ได้แล้วนะคะ แล้วเวลาซักก็ต้องตากให้แห้ง ไม่ใส่เสื้อผ้าที่มันแบบรัดแน่นจนเกินไปเป็นระยะเวลานานๆที่มันไม่สามารถระบายอากาศได้มีการอับเหงื่อนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักตัวมากน้ำหนักตัวเกินมันจะสร้างความอับชื้นค่ะ น้ำสเปิร์มมี pH เป็นด่างนะคะ แต่จิมิโกะของคุณเป็นกรดอ่อนๆ คนที่แก้ปัญหาไม่ได้สักทีคุณลองใส่ถุงยางอนามัยค่ะ เพราะบางทีมันจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะคะ และก็ยังป้องกันการติดเชื้อที่จะทำให้เกิดตกขาวที่มาจากการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ ตกขาวผิดปกติแนะนำว่าควรไปพบหมอนะคะ อย่าซื้อยาสอดมาใช้เอง โดยเฉพาะคนที่เป็นซ้ำๆ